เนี่ยแล้วหมอชีวกก็เป็นคนที่ร่ำรวยมากจากการรักษาพยาบาลคนก็เอาเงินทองมาให้ นะเป็นข้าบดี แต่ท่านปวารณาต่อสงฆ์ นะที่จะเป็นยังไง ดูแลรักษา นะมีวัด วัดเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ไปด้วย นะหมอชีวกนะ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราเป็นประเทศเดียว ที่นับถือพุทธ และมีโรงพยาบาลสงฆ์เป็นของตัวเอง นะที่กรุงเทพนะโรงพยาบาลสงฆ์ รักษาดูแลพระสงฆ์อย่างเดียวเลย อาตมาภาพเองก็รักษาที่นั่น แล้วก็ไปทีไรก็ บริจาคให้โรงพยาบาลสงฆ์เรื่อย แล้วก็จะต้องผ่าน เขาเรียกหอหมอชีวกโกมารภัจจ์ อาตมาก็จะไปยืนสงบนิ่งหรืออะไรแผ่บุญให้ท่านพอระลึกนึกถึงว่า ท่านมีคุณูปการ คือเดิมประเทศไทยเราไม่ได้มีโรงพยาบาลสงฆ์นะ แต่ด้วยบุญบารมีของหมอชีวกเนี่ย แม้กระทั่งว่าท่าน ดับขันไปตั้งเป็นพันปีแล้ว แต่ท่านสามารถ ทำให้ประเทศไทยเกิดอะไรได้ โรงพยาบาลสงฆ์ได้นะ มีเรื่องเล่าว่าเกิดจากจอมพลป.พิบูลสงคราม จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย นะท่านไปเห็นพระเข้าคิวรักษาที่โรงพยาบาลรัฐ แห่งหนึ่ง ท่านมีความรู้สึกว่าพระสงฆ์เนี่ย ไม่น่าจะต้องมาเข้าคิวเยาะรอแบบนี้เลย นะมันเสียเวลาท่าน ที่ท่านจะไปสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมหรือเผยแพร่ธรรมะเนี่ย ท่านต้องมายืนรอคิวตรวจรักษาต้องมารอคิวรับยาเนี่ย นึกถึงใครหมอชีวกในใจ นึกถึงหมอชีวกขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะหมอชีวกนี่ ท่านก็สร้างโรงพยาบาลสงฆ์นะ ก็เลย ให้ คณะรัฐมนตรีเนี่ย ร่าง ระเบียบการที่จะเสนอขอใช้งบประมาณ รัฐเพื่อสร้างโรงพยาบาลสงฆ์ เพราะนั้นโรงพยาบาลสงฆ์ก็เลย ถือกำเนิดขึ้นมา ถือกำเนิดขึ้นมา ปัจจุบันนี้โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย ก็จะยึดนโยบายหลัก นโยบายหลักก็คือว่า เช้ามืดมาเนี่ย มีพระสงฆ์เข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาจะเป็นยังไงก่อน เขาจะเอาพระสงฆ์เนี่ยเข้าระบบก่อน แต่ถ้ามีฆราวาสมาขอรับการรักษาเขารับรักษาไหม รับ ถ้าฉุกเฉินก็ทันทีแต่ถ้ารอได้เขาก็จะให้เข้าคิวต่อ ต่อจากพระ เพราะเขาเน้นไปที่ใครก่อน ที่พระก่อนตามพันธกิจของ ท่านจอมพล นะเนี่ยทุกวันนี้ก็ทำอย่างนี้ วันนั้นน่ะมีแม่ชีที่วัดป่วยหนักใช่ไหม อาตมาก็โทรไปที่โรงพยาบาลสงฆ์ว่า รับรักษาแม่ชีไหมเพราะเห็นเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ นะเพราะว่าอาตมาไปรักษามา โรงพยาบาลสงฆ์นี่จะไปทำเป็นดูถูกนะ บางคนโอ้ยโรงพยาบาลสงฆ์ นะ อย่าไปดูถูก เพราะว่า หมอที่มารักษาให้โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นระดับอาจารย์ นะ เป็นระดับอาจารย์อยู่ศิริราชบ้าง อยู่ธรรมศาสตร์บ้างอยู่จุฬาบ้างอยู่มหิดลบ้าง นะไปดูที่โปรไฟล์แต่ละท่านเนี่ย อาจารย์ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ใช่หมอจบใหม่หรอก นะ เป็นระดับครูบาอาจารย์แทบทั้งนั้น เพราะว่าอะไรอยากทราบไหม ท่านเหล่านั้นท่านอยากทำบุญ ท่านก็มาเข้าเวร รักษาโรงพยาบาลสงฆ์ นะ เข้าเวรรักษาโรงพยาบาลสงฆ์ถ้าเอาบุญ นะ โรงพยาบาลสงฆ์เก่งนะจะทำไปเล่นไป นะหลายคนคิดว่าโอ้โรงพยาบาลสงฆ์อะไรเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับ ฆราวาสทั่วไป พร่ำเพรื่อไงเขาก็เน้นเน้นพระภิกษุสามเณร นะแต่ว่ามันมีแห่งเดียวในประเทศไง แต่นี้ทุกจังหวัดก็ต้องมารวมกันนะแค่นี้ก็หนักพอสมควรไหมพระคุณเจ้าเราญาติโยม เขาหนักพอสมควรอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เปิดรับฆราวาสอะไรมากมายฆราวาสคุณก็ต้องเข้าไประบบ ปกติของคุณอาจจะไปจุฬาไปศิริราชไปตุนุบินาอะไรก็แล้วแต่ นะก็ไปตาม ที่เรามีสิทธิ์ตรงไหนก็ไปได้เพราะฆราวาส โรงพยาบาลสำหรับฆราวาสเยอะไหม เยอะแต่โรงพยาบาลสงฆ์ไม่มีแค่แห่งเดียวในประเทศ ลาวไม่มีโรงพยาบาลสงฆ์นะ กัมพูชาไม่มีโรงพยาบาลสงฆ์ พม่าไม่ ถ้าจำไม่ผิดไม่มีโรงพยาบาลสงฆ์ เวียดนามเกาหลีไม่มีจีนก็ไม่มี นะมีประเทศไทยเนี่ย ได้บารมีใคร หมอชีวก หมอชีวกเนี่ย ท่านจอมพลท่านนึกถึงหมอชีวก เอ๊ะหมอชีวกนี่สร้าง อารามให้เป็นอะไร เป็นโรงพยาบาลสงฆ์เพราะนั้นประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนนับถือพุทธจำนวนมากทำไมประเทศเราจะไม่มีโรงพยาบาลสงฆ์บ้าง ท่านก็ดำริเรื่องโรงพยาบาลสงฆ์ขึ้นมาเพราะมีแรงบันดาลใจมาจากใคร หมอชีวกนะครับท่าน นะ มีแรงบันดาลใจมาจากหมอชีวกนะอันนี้เป็นเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ตำนาน เลยนะก็พระพุทธเมตตา นะพุทธเมตตาเป็นพุทธรูป ที่สำคัญแสดงถึงความมีพระ ปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณและเป็นพระพุทธรูปที่ทุกคนในทุกศาสนาเนี่ย โดยเฉพาะคนอินเดียแม้ไม่ได้นับถือพุทธก็มุ่งไปกราบท่าน ส่วนหมอชีวกถึงแม้จะเป็นฆราวาสก็จริงแต่ท่านเป็นอะไรด้วย พระโสดาบัน นะ ก็ขนาดท่านอื่นไม่ได้เป็นมนุษย์แต่เป็นพระโสดาบันเรายังบูชาเลย ใช่ไหมอย่างอารวกยักษ์เนี่ย เป็นมนุษย์เปล่า เป็นมนุษย์เปล่า ไม่ได้เป็น แต่เราก็บูชาท่านเพราะท่านเป็นพระโสดาบัน ท่านอยู่ตรงไหน ท่านอยู่กับหลวงพ่อชินราช อย่างท้าวเวสสุวรรณ นะ ท่านเป็นมนุษย์หรือเปล่า ก็ไม่ได้เป็นแต่ท่านเป็นอะไรพระโสดาบันเราบูชาท่านไหม แล้วหมอชีวก เป็นมนุษย์ไหม และมีคุณูปการต่อพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ไหม และเป็นอริยบุคคลไหม อ้าวอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องระลึกอย่างนี้เพราะนั้นแต่เราเป็นพระเราไปกราบไหว้ฆราวาสได้ไหม ไม่ได้ นะแต่ก็ให้รู้ว่า ท่านก็มีคุณูปการนะนะในฐานะเป็นผู้เป็นเบื้องหลังหลายๆอย่างนะถ้าจะเล่าแล้วมันไม่จบหรอก แต่หนึ่งในนั้นที่ประทับใจมากเลยนอกจากที่ท่านรักษาพระเณรนะ แล้ว ประทับใจมากเลยคือ ขอเลยว่า ให้ฆราวาสนั้นได้ไปไง ถวายผ้า ใหม่ แก่พระเณรได้ โดยเพื่อลดภาระไม่ต้องให้พระเณรไปทำอะไร ไปหาผ้าเองเนี่ย เนี่ย ที่โยมซื้อผ้ามาถวายเนี่ย โยมอาจจะลืมนึกไปว่า ผู้ที่ริเริ่มนั้นคือ หมอชีวกโกมารภัจจ์นะ ไม่งั้นเราท่านเป็นต้นบุญนะไม่งั้นเราไม่มีต้นบุญเงี้ยเราก็ไม่มีโอกาสทำบุญเพราะนั้น การทอดกฐินเนี่ย ทอดผ้าป่าเนี่ย ญาติโยมซื้อผ้ามาทอด สามารถทำได้ไหม ทำได้ไหม ได้โยมทอผ้าเองเป็นผืนแล้วช่วยกันย้อมเอามาถวายพระเป็นผ้ากฐินทำได้ไหมได้หรือพระตัดเองย้อมเองท่านทำได้ไหม ได้ได้หมดเลยโยมทำก็ได้พระทำก็ได้ไม่ต้องไปขัดแย้งกัน